อ้าวเนี่ยวันนี้เราจะมาเล่นไอ้นี่กันไอ้นี่ที่มันฮิตมากเลยใน RRCherrypie ซึ่ง RRCherrypie ตอนนี้จะทำหรือไม่ทำก็ไม่รู้อ่ะ มันก็คือเป็นดินญี่ปุ่นแล้วเราก็จะมาทำแบบว่าเป็นโม cake กันเราก็จะให้ดินญี่ปุ่นมาสี่สีแล้วก็มีเกล็ด แล้วก็มีโมนี้อ่ะ
นี่คือรูปสำเร็จก็เอาอันเนี้ย
อันนี้ไม่มีภาษาอังกฤษค่ะอีกแล้วเราก็ถึงมีภาษาอังกฤษไปเราก็จะทำไม่ถูกอยู่ดีไม่เป็นไร
อ่ะ อ่ะทำยังไงต่อบอกมาเลย อ่านภาษาญี่ปุ่นออกไหมหรอ
เป็นปะวะ
เนี่ย อันนี้สีอะไรอะทำนี้ก่อนได้
ก็ปั้นๆออกมา
มันไม่
แต่ละสีมันผสมกันให้เป็นสีใหม่ได้ไหม
ใช่ผสมใหม่ได้แต่ทีนี้เนี่ยเราควรผสมในอัตราส่วนที่พอเหมาะ เอ้า
ผมบอกคืออะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวดิ ใช่เหรอ
นี่ไงเป็นสองสีแล้ว
เออ
เอา
เฮ้ยดูทำไมมันง่ายงี้วะ
สีขาวไง มันคงไม่ใช่หรอวะ
ใช่แหละอ่ะทำไปเถอะ อัดให้มันแน่นๆด้วย
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ซิว่ามันเหมือนไหม
อ่ะก็ได้อยู่น
เหมือน
อืม
ะ
อ่ะอ่ะยัดให้มันแน่นๆ
จะแกะออกยังไงวะ บิดบิดออก
เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนแล้วค่อยบิดออกมา
เอ้ยแล้วดูดิมันบอกรอให้แห้งวันหนึ่งเหมือนเมื่อกี้ป่ะ
สามวัน
เดี๋ยวดิมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะมันอาจจะ
ก็เรียนมาไม่ใช่เหรอ
ก็ดูดิคราวที่แล้วเรียนมายังอ่านผิดเลยอะ
อ่ะต่อ
ไม่รู้อะทำทำไปเหอะ
อ่ะเสร็จทำไงต่อ
ก็
พายควรจะสีอะไรสองสีนี้
อ่ะอยากทำพายสีอะไรพันทำเป็นสองสีนี้อ่ะเราก็
เอานี่
เลือก
ไหนบอกไม่
มา
มา
ให้เหมือนไงนี่เป๊ะเลยนะ <laughs> เลียนแบบ
<laughs> แล้วทำไมเราต้องดูวะ อย่างนี้เราก็ไม่ต้องดูสิอ่ะ
นี่ อ่ะแล้ว
เอาสามสีเลย
มันไม่มีโรแบบว่าทำให้มันแบนๆเนาะ
โน
อ๋อนี่ไงเออ มีนี่นา
นี่มันขวดกาว
แกต้องใช้ดินสอ
ฉันผิดไปแล้วเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวฉันจะหยิบให้
ให้มันเต็มเต็มก่อนสามเหลี่ยมยังไม่เต็มเลย
เดี๋ยว เอา ต้องเต็มด้วยเหรอมันหนาไปเปล่าถ้าเต็มเปลืองแป้ง
เอาไปเถอะ <laughs> ไปทำอะไรต่อล่ะ
ต้องต้องสามต้องต้องสามชิ้นน่ะ
ฉันรู้แล้วเอาวางบนนี้
มีพอเราว่าพอนะ
อันนี้มัน
จริงเหรอไหนมาเอามา
รีบแข็ง
โอเคใช่ใช่ใช่ทำอย่างนี้
เออใช้ iPad ให้มันมีประโยชน์นิดนึง
เดี๋ยวนะ
ต้องมี iPad ก่อนนะถึงจะเล่นได้
อำมาตย์มากเดี๋ยวกัน เอ้ย
ก็แอนอยู่ดี
ฉันว่ามันไม่ใช่ประเด็นมันคือมันต้องมีอันนี้อยู่ตรงนี้อย่างนี้เว้ย
น้ำแข็งแต่กับขอบ
แล้วมันมีไหมล่ะเรามันไม่มีอ่ะเออเอาเหอะ
ไม่มี อ๋อแต่ที่มันทำนั้นเพราะว่ามันจะให้เราทำอย่างนี้ไง
ใช่
นะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอา <laughs> เดี๋ยวรอให้มันแห้งกว่านี้อีกนิดก็ถ้าเอาสีเขียวเนี่ยก็คือต้องเอา
เอ้า สีอะไรผสมกันสีเขียว
สีฟ้า ผสมสีเหลือง
จริงอะทำไม
แล้วถ้าจะเอาสีส้มขึ้นมาหน่อยก็คงเอาสีชมพูผสมสีเหลือง
ฟ้า
เออฟ้า
ผสม
ผสมเหลืองเอาเอาหยิบขึ้นหยิบออกมาก่อนเออใช่แล้วก็บิดบิด
เหลือง
บี้เลย
บี
<laughs> คว้าไปบี้ ไหนอ๋อ
นี่ไงเขียวแล้ว
เขียวแล้ว
ก็สีเหมือนเรนโบว์อ่ะไม่ต้องเป๊ะไม่
ละม่วงม่วงคือม่วงคืออันนี้กับสีอะไรวะ
อ๋อคือไม่ใช่เรนโบว์ที่แปลว่ารุ้ง
ม่วงคือชมพูกับอะไรวะ
ฮะ ม่วงคือชมพูกับฟ้า
อ่ะม่วงฉันทำม่วงแล้วกันแก อ่ะม่วง
ฉันทำเรนโบว์ ว่ามันไม่ผสมกัน
แบบว่าเรนโบว์ให้เรนโบว์ไอติมวอลเหรอ
เออที่มันเป็น Paddle Pop Rainbow อ่ะ
เออแพดเดอร์แพดเออนั่นแหละ
หรอเซเว่นมีปะ
มี
มี
เนาะ
มีขายแต่เดี๋ยวนี้มันสู้แมกนัมไม่ได้แล้ว
หรือว่าเลิกแล้ววะ
อืม
อ่ะเนี่ยม่วงยัง
ม่วงยังอ่ะ
ไม่
เอ้ยมันยังไม่กลืนกันมัน
แกคืนเข้าไปเดี๋ยวนี้
ไม่เดี๋ยวนะ อันเนี้ยม่วงคือสีของอะไรอ่ะองุ่น
นี่นี่นี่
ก็อยากให้เป็นอะไรก็เอาเหอะ
อุ้ยแต่มันก็ม่วงแน่ฉันทำได้แล้วเว้ยฉัน
ม่วงตรงไหนวะ
ม่วงแล้ว
ฉันว่ามันเป็นสีเทาวะ
เฮ้ยมันใหญ่มาก
ใช่เหรอ
เพชรใช้ความพยายามอย่างยิ่งในการทำให้ไม่เหมือนไม่รู้
อ้าวแล้วสตรอเบอรี่มันทำไงให้ปลายมันเป็นสีเขียววะ
นี่นี่นี่ ก็ปั้นเอา
ก็ปะก็ก็ใส่อันนี้เข้าไปนิดนึงปะ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะได้ได้ได้
ใส่ตรงนี้เข้าไปนิดอืม
ฟังดูท้าทายดีฉันจะทำสตรอเบอรี่เนี่ยแหละ
อ่ะ
สีเหลือง
อะไรผสมอะไรเป็นสีเขียวนะอันนี้
ลืมไปแล้ว <laughs> ได้ข่าวว่าเรียนกันมาทั้งหมดทั้งสิ้น
อันนี้อันนี้
ไม่ไม่ใช่เออเขียวกับนี้เว้ย
เขียวกับฟ้าเอ้ยไม่ใช่ฟ้ากับเหลืองก็กลายเป็นเขียว เราจะทำ
อ่าเขียวแล้ว
เรนโบว์
ไม่ค่อย
จะดีเหรอ
ต้องมีเดี๋ยวต้องมีแผ่นอื่นที่มันแรนดอมกว่านี้
จริง จะปั้นก็ปั้นจะกิ้งก็กิ้งก็ไม่เข้าใจ ขอสักอย่าง
เดี๋ยวนะก็นี่ไงเอา
สวยแหละ
อ่ะ
สีเขียว
อืมสีเขียวทำเป็นก้าน
อ่าแล้วก็ ก้าน
ทำเป็นจุก
จุกซึ่งสามารถเอาไปทำเป็นจุกของอันอื่นได้อีก
เออ
เนี่ย
อ่ะ
ฉลาด
เนี่ยยัดลงมานี้
อันเนี้ยเหรอ
อืม
อืม
เนี่ย
เออ
แกคำนวณก่อนไหมก่อนที่แกจะยัดลงไป
ทำไมอ่ะ เอาก็เอาออกได้ไงอย่างนี้ปาดออกมา จริงๆมันต้องมีไม้
นี่ไง
ไม้พายนี่ไงพอดีแล้ว
กลิ้ง
อ่าอ่าโอเคอ่ะ
อันนี้ใบอะไรสีเขียวสีเขียว
นี่
สีเขียวเออ
อ่ะไป
สีเขียวใช้เยอะนะเนี่ย
อืมงั้นทำสีเขียว นี่มันลูกอะไรมันไม่เห็นมีในนี้เลยจอจอ
อืม
เนี่ย
ดูก่อนนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อ
ลูกอะไร
สีม่วง
มะกอก มะกอกกับขนม cake
ขนม cake อ่ะ
ไม่ใช่มาร์ตินี่เดี๋ยวนะ
อ่า
นี่ไงเราก็เอาสีที่เหลือ
บลูเบอร์รี่ไง
อ่าบลูเบอร์รี่
เอาเชอร์รี่มันต้องสีชมพูใช่ไหม
ไอ้เราว่ามันดึงออกได้เลยนะ
อ่ะงั้นเอาชมพู
เหรอ ไม่กะบทจะแบบว่าอยาก
แล้วมันจะอยู่ตัวปะล่ะ
มันแบบคำนึงถึงสีก็เกิดคำนึงขึ้นมาขออีกนิดนึง
เดี๋ยวดิ ยัง
เดี๋ยวจะไม่เหมือน
เดี๋ยวนะ
คุณคุณผู้ชมยังไม่
ไปกว่านี้
ตอนแรกว่าจะไม่ทำให้เหมือนแล้วนะนี่ไงเสร็จแล้วแล้วเราทำอะไรต่อ
เห็น โอเคเอาเป็นอย่างนี้อ่ะไหนลองดึงขึ้นมาอ่ะดึงออกมา
เนี่ยเหรอ ดึง
เจ๊กิ้งรวม
เอาเลยบิดออกมาเลยบิด บิดทีละอันสิ
เก็บงานจ้า
master
อีนี่ไม่เต็มเลยนะมันควรจะเต็มใช่ไหมมันถึงจะสวย
อย่างเงี้ยอันนี้คือชีส
อ่า
หนึ่งอัน
โอเค โอเคเราทำบลูเบอร์รี่ชีสได้ไหม
แล้วทำไงต่อ
ก็เอาออกมาให้หมด
ไม่เห็นเหมือนที่จินตนาการไว้อีกแล้วอะ
จินตนาการไว้ว่าอะไรหรอ
ใครผิด
เจ็ด
มันดูเป็นเบาๆโฟมๆดีนะ
ใช่
เออ
แน่มันก็เหมือนอย่างนี้แหละเวลาทำ
อ่า
cake อะผิวมันก็จะมีด้านหนึ่งเรียบด้านหนึ่งไม่เรียบอย่างนี้แหละถูกถูกแล้วถูกแล้ว
ด้านไหนเรียบอ่ะ
<laughs> โอ้ย
อันไหนที่เพิ่งทำใหม่ๆอาจจะยังเฮ้ยสวยอ่ะเนี่ย
นี่ เห็นไหม อ่าไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรเลย
เออจริงด้วย
ไอ้เล็กๆนี่ง่ายเนาะ
ใช่นี่
อันใหญ่
เห็นไหม
มันจะบิดง่าย
ไหน อ๋อ
อ่ะ อันนี้คือองุ่น
เออก็เกือบม่วงนะ
เฮ้ยองุ่นสวยว่ะ
เออ
แอปเป็น RRCherrypie ต้องเอาคัตเตอร์มา
ตัดออกมาด้วยความเรียบเนียบซึ่งไม่ใช่เราอ่ะอันนี้
กรีดอีก สตอ
หืม
กระจุกมันใหญ่มากเลยอะ
ต้องอัดแน่นนะจะได้ไม่มีวงวง
ไม่ใช่ ใบมันเขียวไงมัน
เออ อ่า
ใบใบมันเขียวเยอะมันก็เลยเป็นอย่างนี้
อ่ะ อ๋อจ้ะ
อืม อ่ะ
เขียวเยอะไปนะนี่
อ่ะนี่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 อันนี้ไฮไลท์
อันไหน
เหรอ มันจะไม่ออก
เอ๊ะฉันว่าเราควรจะไปศึกษาดูก่อนนะว่าเขาดึงอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ต้องไม่เป็นไรหรอก
ทำถูก
คล้ายนะ
ก็โอนะ
จริงเหรอ
นี่ไงอ่ะนี่
ไม่ได้ใกล้เลย
เขามีสามสี่ท่อน
เฮ้ยใกล้อยู่นี่ไง เห็นไหม อย่างกับ
เห็นสีฟ้ากับสีชมพูอ่ะบีด
ตัดออกมา อืม
เฮ้ยอันนี้สวยนี่สวยนี่สวย
บีด
มันคม
แล้วมัน
ไม่ได้ใช้
ดีนะ
ก็จะบิดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดมหัศจรรย์
ฝีมือเหมือนกัน
ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับฝีมือของคนทำเลย
การผสมสีกลายเป็นสีม่วง
แม่พิมพ์มันดีอันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
คิดได้ไงไม่รู้ฉลาดฉลาด
อะไรก็ไม่รู้อะ
ของเล่นญี่ปุ่นอะไรช่างไฮ
เออเฮ้ยเฮ้ยมันน่ารักดีเนาะ
หอยโข่ง
โซครีเอทยิ่งนะ
เนี่ยมันก็เริ่มเป็นสีม่วงแล้วล่ะ เพียงแต่ว่ามันเป็นสีม่วงที่ยัง
บลูเบอร์รี่
อ่ะเนี่ย
ไม่เข้าที่
คนละเรนโบว์
เออ
บ้านฉันเรียก
คนละเฉด
นี่มันไม่ใช่
บ้านฉันเรียกสีขี้มืออะ
อันนี้ไม่ใช่นะคะ
นี่เป็นเรนโบว์ค่ะ
นี่
ไหมสีที่เหลือ
สวยขึ้นมา
เรนโบว์ แต่ถ้าเราอยากได้แบบว่าม่วงเนี้ยบๆเราก็ต้องแบบว่าปั้นไปเรื่อยๆอย่างนี้
ดูเหมือนไอ้นี่เลยอะอะไรนะ ทินนี่ปะทินนี่ทินนี่
อืม
อ๋อที่มีไส้
อันนี้ก็ยังเป็นเรนโบว์อยู่นะเนี่ย
อ่ะ
อ่ะ
อันนี้อะไร
อ่ะ
สีที่เหลือ
เราก็จะได้สีม่วงแล้ว แต่ในคลิปมันอาจจะแบบว่า
อ่ะ ทำต่อไปทำล็อตต่อไปบัดนาว
มองไม่เห็นเป็นสีม่วงเลยอะ
ทำอะไรได้เห็น
กลายเป็นเทา
อืม
นี่ไงเดี๋ยวก็ใช้แอปปรับเร่ง
ล็อตสองนะคะ ล็อตสองก็ทำสลับ
ลืมใช้หนีบ
สีกันไปเรื่อยเปื่อย
แหนบ
นี่ โอเค นี่ อ่ะ
มาแกะ
โอเค ตอนนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้วัตถุดิบอย่างนี้ออกมานะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นอันพิเศษ เราทำเป็นแซนด์วิชโออิชิที่เนื้อ <laughs> เฮ้ย เราจะโดนฟ้องไหมไม่ โออิชิอร่อยค่ะ โออิชิ
มี มี
อันนี้เกิดจากพิมพ์นี้แล้วมาตัดครึ่ง
เออ เนี่ยเกิดจากพิมพ์นี้มาตัดครึ่ง
ถ้าของหมด
เจ้าของความคิดก็คือ
น่ารักอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนะ
อ่ะ เรามาดูของที่ควรจะเป็น
ยังไม่ถึงไหน
เออ ยังไม่ถึงไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาประกอบกัน
อันนี้ของจริง
ของจริงจะไม่พอ
มีคนเอาไปเล่น
คือ คือเราดูนั้นเรามีสามฐาน นี่ แต่ว่า element นี่แบบว่าเยอะมาก เราไม่สามารถที่แบบว่าใส่ลงไปยังไงให้หมดวันนี้
หน้าแน่น
ก็เขาใส่เขาเรียกอะไรใส่ไส้ให้ไส้เยอะไงให้ไส้เยอะก็เนี่ยไม่งก
อ๋อให้ใส่เยอะจนขาดทุนเนาะไม่งก
ไม่งกไส้
อืม
ฉันอยากได้เนื้อมากกว่านี้
เออ ใส่ไม่หมดอ่ะทำไงดีวะ เอาออกอ่ะ cake นี่มีชั้นเดียวพอ
ไม่ ไม่ก็เดี๋ยวเราเอามาประดับแซนด์วิชไง
เชอะผลไม้เนี่ยนะ มันยังเป็นเนื้ออยู่เลย
ใช่ ประกอบร่างกันแล้ว โดยที่เราใช้ กาวลาเท็กซ์ที่เขาให้มาอันเท่านี้ ในการทำ ในการติดนะคะ ก็เป็นกาวลาเท็กซ์ธรรมดา ถ้าอันนี้สะใจไม่พอก็อันนี้ ได้เลย อุ๊ย เราปิดโลโก้ก่อน เราจะไม่โฆษณา ก็จะได้สีสันสวยงาม เอ้ย มันก็ ทำไปทำมาสีมันก็ไม่แพ้ในกล่องนะ นี่ สวยกว่าอีก เห็นไหม <laughs> นี่ไม่ใช่ อันนี้ของแถมเป็นแซนด์วิช โอเคครับ ลองเล่นกันดูนะ ใครลองวะ <laughs> หาซื้อได้ไหมวะ
ไม่มี